สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้า Yuphin ไม่ได้เข้าไร่เฝ้าคนป่วย แล้วก็จะต้องทำอาหารให้พ่อค่ะ ก็จะพาเพื่อนๆไปดูค่ะ วิธีการทำว่าทำยังไงค่ะ สูตรนี้ได้มาจาก นักโภชนาการ ของโรงพยาบาลอำเภอสามเงาค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจป้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อุปกรณ์เราก็มีเครื่องปั่นค่ะ เริ่มแรกก็เครื่องปั่น แล้วก็เครื่องชั่ง แบบเป็นมิลลิกรัมเนาะ แล้วก็กระชอนตาถี่ค่ะ เราใช้กระชอนตาถี่ แล้วก็เหยือกน้ำ เครื่องตวงที่ว่ามีขีดปริมาตรบอกปริมาตร ค่ะ แล้วก็หม้อค่ะ มีหม้อ แล้วก็ มีทัพพีสำหรับ ใช้คนใช้กด เวลาเราปั่นเสร็จเนาะเทใส่กระชอน สูตรอาหารก็จะมีฟักทอง แครอทผักกาดขาวกะหล่ำปี ผักกวางตุ้ง ไข่ไก่ ฝรั่งแอปเปิ้ลค่ะ น้ำตาล เกลือ น้ำมันพืช ข้าวสวยค่ะ ก็จะเป็นสูตรของเขามี ให้บอกค่ะว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เนาะ ก็จะเอาตามสูตรนั้น จะได้ 1,600ค่ะ 1,600เนาะ ถ้านั่นก็ได้4ถุงพอดีค่ะ มีเนื้อหมูเนื้อไก่ด้วยนะคะ เนื้อหมูเนื้อไก่ ค่ะ มีน้ำตาล มีเกลือ มีน้ำมันพืช แล้วก็จะเอามาสับๆรวมๆกันค่ะ แล้วก็จะเอาไปตั้งไฟต้ม ค่ะ เอาไปต้มเติมน้ำพอดีที่เรากะว่ามันจะไม่แห้งเนาะ แล้วก็ต้มไปให้เปื่อยค่ะ ก็ใส่ไข่ไปด้วยนะ ใส่ไข่ด้วยค่ะ สูตรนี้ ใส่ไข่2ฟองค่ะ หมูไก่240 ฟักทองกับแครอทก็240ค่ะ ผักกาดขาวกะหล่ำปีก็100เนาะ แอปเปิลกับฝรั่งก็180ค่ะ น้ำมันพืชนี่8ช้อนชา ค่ะ แล้วข้าวสวยนี่ก็5ทัพพีแต่ไม่ต้องเต็มมาก ค่ะ เพราะว่ามันจะอืดเนาะ เวลา <coughs> เราต้มไปมันจะอืด ไม่ต้องใส่มาก แต่ประเดี๋ยวเวลาเราป้อนทางสายยางมันจะข้นเกินไปค่ะ ป้า Yuphin ก็ ค่อยๆปรับไปเนาะเวลา เราป้อนอาหารทางสายยาง ก็ถ้ามันข้นเราก็จะครั้งต่อไปเราก็จะปรับเปลี่ยน ค่ะ ครั้งแรกนี่เหมือนจะลองเนาะลองตามสูตรเลยค่ะครั้งแรกตามสูตรเลยมันจะเป็นโดยเฉพาะคนไปค่ะสำหรับพ่อก็จะเป็นไตด้วยเนาะ เขาก็จะงด พวกกล้วยค่ะงดกล้วยไม่มีกล้วยตัดออกไป ค่ะ กล้วยตัดออกไปเลยต้มไปจนกว่าจะ เปื่อยนั่นแหละค่ะ ต้มไปเรื่อยๆทิ้งไว้ ไข่ไก่ก็ตอกใส่เลยค่ะ ก็ประมาณ และ พลังงานได้พลังงานทั้งหมด190เอ้ยไม่ใช่1,100 1,920 แคลอรี่ต่อวันค่ะ ปรับให้ได้ 1,600 เนาะแล้วก็พอต้มเสร็จแล้วก็นำมาปั่น ค่ะแล้วก็จะนำมาปั่นให้ละเอียด ป้า Yuphin ก็จะใช้เครื่องปั่นให้ละเอียดเลย ค่ะ ก็เหมือนใช้เวลาอยู่เนาะเวลาทำเนี่ยก็ใช้เวลาแต่เราก็จะได้ประมาณ4ถุง ถ้าเรา มันเยอะไปแล้วก็ลดลงตามปริมาณค่ะเดี๋ยวป้า Yuphin จะจดไว้เนาะอันนี้สำหรับ ไม่น่าจะใช้กับทุกคนแต่เราก็ปรับให้ได้กับทุกคนได้ นะปรับได้ อันนี้นักโภชนาการเขาเขียนมาให้ค่ะ เขาเขียนมาให้ ป้าทำครั้งแรกมันก็จะข้นๆหน่อยนะข้นๆหน่อย ค่ะเวลาใส่สายยางก็ต้องเติมน้ำ ค่ะ ก็เรียนรู้ลองทำค่ะเขาสอนเราก็มาทำ ค่ะ เขาสอนเราก็มาทำ คนไปเรื่อยๆมันข้นไปก็เติมน้ำ ค่ะคนไปเรื่อยๆให้มันหยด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 ลงถ้าเหลือเป็นกากก็ทิ้งเลยค่ะไม่เอาที่กากก็ทิ้ง ค่ะ ก็ เรา ก็ได้4ถุงนะ ได้4ถุงบางทีก็เกินนะรอบนี้เกินไปเพราะว่าต้องเติมน้ำ เพราะ เนี่ยมันข้นก็เลยต้องเติมน้ำอุ่นลงไปค่ะ แล้ว ป้า Yuphin ก็ไปเอานมชงด้วยค่ะเอนชัว ใช้เอนชัวสลับค่ะสลับกับ อาหารเหลวเนาะเขาเรียกอาหารเหลว เขาเรียกอาหารปั่นผสมค่ะ อันนี้ ค่ะ อาหารปั่นผสมคืออาหารที่ประกอบไปด้วยอาหารหลายชนิดจากอาหาร5หมู่นำมาปั่นเข้าด้วยกันจนเป็นลักษณะเป็นของเหลวที่สามารถผ่านสายให้อาหาร เข้าสู่ร่างกายผู้ป่วยโดยไม่ติดขัดค่ะ อาหารชนิดนี้ต้องผสมตามสูตรที่กำหนด จึงจะมีคุณค่าทางด้านโภชนาการที่เหมาะสมและเพียงพอต่อความต้องการค่ะ อันนี้ก็คือสูตรของใครของใครเนาะที่ว่า คนป่วยคุณหมอเขาก็จะปรับให้ค่ะ ปรับให้พวก ผักพวกเนื้อเราต้องซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะ ล้างให้สะอาดปอกแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ถ้ามีกล้วยสูตรไหนมีกล้วยก็เอาไส้ออกก่อนค่ะ ถ้าผัก ก็ตามสัดส่วนที่กำหนดเนาะ ล้างไข่ไก่ให้สะอาดก่อนแล้วตอกใส่ถ้วยพักไว้ค่ะ อันนี้มันขั้นตอนที่ว่าป้าทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่ะ ต้องมาปั่นแล้วไม่ต้องพูดถึงแล้วเนาะค่ะ ก็จะใช้เวลาในการที่จะต้องร่อน เพราะมันข้นเนาะ ต้องร่อนตะแกรงตาถี่นะคะ ต้องเป็นตะแกรงตาถี่ค่ะ แล้วก็จะเทใส่ถ้วยตวง 1,000 ได้ 1,000 แล้วค่ะ ได้ 1,000 แล้ว ต้องปั่นอีกค่ะ ยังเหลืออีก600ค่ะ ต้องให้มันได้ 1,600 ค่ะ มันยังเหลืออยู่ก็ปั่นต่อค่ะ ปั่นต่อแล้วก็มากรองต่อ พ่อเขาต้องใช้สายยางทางจมูกเนาะให้อาหารทางสายจมูกค่ะ คือยังต้อง ค่อยๆให้ลิ้มรสทางปาก แต่ว่าเราก็ต้องระวังเพราะว่าการสำลักเนาะกลัวสำลัก ก็ต้องค่อยๆ เขาก็อยากกินนะ เขาก็บอกว่าเอาข้าวมาเอาข้าวมาแต่มันไม่ได้ เพราะว่าแค่น้ำให้จิบเขาก็สำลัก เขาก็ไอแคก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 แล้วค่ะ ก็ต้องมาทำ อาหารนี้ ได้4ถุงเก็บไว้ได้วันต่อวันนะคะ วันต่อวันแต่เราไม่สามารถที่จะทำได้ทุกวันเราก็เอานมค่ะ เอานมเสริม บางวันก็เอานมเสริมค่ะ จะเก็บไว้ได้ไม่ได้นานค่ะ อาหารที่เราทำนี่จะเก็บ ได้วันต่อวัน ถ้าเกิดว่าวันไหนไม่ว่าง หรือว่าวันไหนยุ่ง ก็จะเปลี่ยนเป็นนมค่ะเอนชัวค่ะ ก็จะเปลี่ยนสลับกัน นะ ก็เหมือนเขาจะแข็งแรงขึ้นนะ แต่ว่าการ นั่งเราต้องยังพยุงอยู่ แต่แข้งขานะยังแข็งแรงอยู่ค่ะ การนั่ง ยังต้องดันหลังขึ้นนั่งใช้ เตียงดันขึ้น ค่ะ ก็สู้ๆกันไปเนาะ ป้าก็ต้องทำให้ดีที่สุด ค่ะ อันนี้ก็ตั้งใจทำค่ะตั้งใจทำให้พ่อ นะคะตั้งใจทำให้ดีที่สุด เหนื่อยค่ะไม่เป็นไรเหนื่อยก็ต้อง อดทน พ่อเขาเป็นอัลไซเมอร์ด้วยค่ะก็เขาก็จะใช้อารมณ์บ้าง ค่ะเราก็ต้องเข้าใจเขาเนาะ บางทีเขาไม่มีอะไรหรอกแต่พอผ่านไปแล้วเขาก็ไม่มีอะไรลืมไปเลยค่ะ ก็สู้ๆกันไป สู้ๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะให้ ถ้าใครเจอ แบบ อย่างนี้ญาติพี่น้องหรือว่า พ่อแม่ลูกหลานอยู่ในสภาพอย่างนี้ก็ขอให้ มีกำลังใจให้ต่อสู้ฝ่าฟันไปให้ทำให้ดีที่สุดค่ะทำวันนี้ให้ดีที่สุดเนาะ ค่ะ อย่างป้าก็ พ่อเนาะ พ่อเราก็ต้องทำให้ดีที่สุด ค่ะ ยังใช้เครื่องออกซิเจนอยู่เลย <coughs> ใช้สายทาง จมูกอยู่เลยค่ะ ป้าก็ใช้เวลา ปั่นใช้เวลาคนเนาะกว่าจะ <coughs> รอดออกจากกระชอนได้คนสนานค่ะก็จะใส่ถุงแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ถุงละค่ะต้องเอาเครื่องมาตวงด้วยว่าถุงหนึ่งเอา400 1,600มันจะได้4ถุงพอดีนะอันนี้1,000ก็จะตวงให้มันได้ถุงละ400ค่ะ ตวงให้มันได้ถุงละ400ก็จะเก็บเข้าตู้เย็นไว้ วันต่อวันค่ะหมอให้ทานได้4เวลาค่ะ4เวลาคือ4ถุงช่วงกลางดึกด้วย ช่วงกลางดึก ต้องฟื้นฟูให้สภาพร่างกายให้กลับคืน มาแข็งแรง ไวๆเนาะหมอก็เลยเอา4เวลาแต่ป้าก็มาสังเกตดูอยู่ว่า เวลาให้อาหารอันนี้เหมือนจะเสลดเยอะเนาะพอเอาให้นม ให้นมแบบนมชงเอนชัวก็ไม่ค่อยมีเสลดเท่าไหร่เนาะป้าก็จะค่อยๆปรับไปตามนั้นค่ะ คือสลับกันบ้าง คือเราจะไม่เอาอย่างเดียว เราจะเอานมด้วย ถ้าไม่ได้นอนกลางคืนเขาเสลดเขาเยอะกลางคืน ป้าก็จะเอานมเป็นกลางคืน เอาข้าวเป็นตอนเช้ากับตอนเที่ยงค่ะ เอาข้าวเป็นตอนเช้ากับตอนเที่ยง คืออันนี้อาหารครบ5หมู่นะ ครบ5หมู่ ถ้าปั่นก็เวลาเราคนๆก็จะไม่มีกากอาหารเลยนะ จะหมดไปเลย ถ้าปั่นแบบละเอียดมากๆ แล้วไม่ข้นมากเนาะ มันก็จะหมดเลยนะ ไม่มีกากอาหารเลย มันอยู่ที่การปั่นเราด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ก็สอบถามมาได้นะคะ สอบถามมาได้ แต่อันนี้เป็นสูตรของคุณพ่อค่ะ พ่อเขาเป็นไตด้วยค่ะ ไต3เขาก็จะตัดกล้วยออกค่ะ ตัดกล้วยออก เพราะโพแทสเซียมเยอะค่ะ ก็จะได้ฝรั่งกับแอปเปิลเนาะ เป็นผลไม้ ฝรั่งกับแอปเปิล180 มิลลิกรัมค่ะ อย่างอื่นก็ผักกาด กะหล่ำปี ผักกวางตุ้งนี่ก็100 ฟักทองแครอทนี่240 หมูไก่ปลารวมกันก็240 ไข่ไก่2ฟองค่ะ น้ำตาลช้อนชาเนาะ6ช้อนชาเกลือ6เกลือ 0.0 0.5 คือครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำมันพืช8ช้อนชา ข้าวสวย5ทัพพี แต่มันเหมือนมันข้นไปนะ มันข้นไป5ทัพพีค่ะ ป้าจะปรับเปลี่ยน รอบหน้าป้าจะปรับลงค่ะ ป้าจะปรับลง เอาครึ่งเดียว เอาแค่สองมื้อค่ะ เอาแค่2มื้อ แล้วก็จะเอาเป็นนม2มื้อเนาะ รอบหน้า อันนี้มาทำให้เพื่อนๆดูค่ะ มาทำให้เพื่อนๆดูว่าอาหารเหลวที่หมอให้เรามาทางให้อาหารคนป่วยทางสายยาง เขาทำกันยังไงเนาะเนี่ยป้าก็เลยเอามาทำให้เพื่อนๆดูค่ะ ก็อาหารที่เราทานนี่แหละ แต่ว่ามันก็มีเท่านั้นเท่านี้เนาะหมอเขากำหนดมา ก็จะได้พลังงานเท่านี้เท่านี้ต่อวันเนาะกี่แคลอรี่ค่ะ มันก็จะมีบอกค่ะ ป้าตวงได้สี่ถุงค่ะ เหลืออยู่หน่อยนึง เพราะว่ามันข้นก็เติมน้ำไปมันก็เลย เยอะเกินสี่ถุงกลายเป็น4ถุงกว่าๆค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรรอบหน้าเอาใหม่ รอบหน้าเอาใหม่ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เป็นอาหารปั่นผสมค่ะ เขาเรียกอาหารปั่นผสมสำหรับผู้ป่วยที่ใช้สายยางตรงจมูกเนาะทานอาหารทางสายยางค่ะ ก็ป้า Yuphin ก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ